สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ The Underworld Cast Welcome to the Underworld Cast สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ The Underworld Cast นะครับ วันนี้ผมอยากจะเล่าเรื่องหนึ่งครับที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เป็นเรื่องที่เป็นเส้นผมบางภูเขาเป็นเหมือนกับเงาใต้จมูกครับ ก็คือ เป็นเรื่องของสิ่งที่เรียกว่า plot and stories นะครับ หรือว่า โครงสร้างนะครับเส้นเรื่องนะครับสำหรับงานประพันธ์ต่างๆ คืออย่างนี้ครับ เล่าให้ฟัง งานประพันธ์ต่างๆเนี่ยบางทีเนี่ย มักจะถูกเน้นแบบผิดจุดอยู่เสมอๆนะครับ เช่น ถ้าเป็นงานเพลงก็อาจจะเน้นไปที่เรื่อง effect เน้นไปที่เรื่องของcomposition นะครับ หรือถ้าเป็นงานภาพก็อาจจะเน้นไปที่เรื่องของ คุณภาพกล้องนะครับ แสงนะครับ หรือถ้าเป็นบางอย่างอย่างเช่น งาน stage นะครับก็อาจจะเป็นเน้นที่ประเภทที่เรียกว่า เสื้อผ้านะครับหรือหน้าผมอะไรอย่างนี้เป็นต้น ที่จะกล่าวต่อไปนี้ก็คือผมไม่ได้บอกว่าสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดนั้นมันไม่สำคัญ แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันมีสิ่งที่สำคัญแล้วก็ยิ่งใหญ่กว่าที่สุดนะครับที่ งานต่างๆเนี่ยจะต้องถือเอาไว้ สิ่งที่เป็นแก่นแท้ของเรื่องที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับก็คือสิ่งที่เรียกว่าเรื่องราวครับ เรื่องราวคืออะไร นะครับการจะเข้าใจคำว่าเรื่องราวได้นะครับมันจะต้องมีคำที่แม่นยำที่มากขึ้นนะครับสำหรับการจัดการกับเรื่องราวครับในวันนี้ครับผมก็เลยจะมาพูดในเรื่องของสิ่งที่เป็นแก่นกลางของเรื่องราวครับก็คือสิ่งที่เรียกว่าโครงเรื่อง ซึ่งโครงเรื่องนี้เองนะครับก็จะเหมือนกระดูกเลยนะครับเหมือนกระดูกสันหลังเลยของการเล่าเรื่อง ด้วยการมีกระดูกที่ดีนะครับในตอนท้ายมันจะทำหน้าที่เป็นเหมือนโครงข่ายครับให้องค์ประกอบอื่นๆที่ตามมาอย่างเช่นภาพและเสียงจะได้ถูกถ่ายทอดออกมาได้อย่างสวยงามมีเหตุมีผลมีที่มามีที่ไปเหตุและปัจจัยชัดเจนครับผมในบทความนี้เราจะเจาะลึกถึงรายละเอียดนะครับรวมไปถึงความซับซ้อนของโครงสร้างของโครงเรื่อง โครงสร้างของโครงเรื่องก็คือเหมือนกับลำดับของโครงเรื่องนะครับและเราก็จะมาร่วมสำรวจนะครับว่าผู้สร้างงานเนี่ยสามารถใช้พื้นฐานเหล่านี้นะครับมาเพื่อสร้างเรื่องราวที่น่าสนใจได้อย่างไรพร้อมๆกันครับ แก่นแท้ของเรื่องราวนะครับอย่างที่กล่าวไปคือโครงเรื่อง เริ่มแรกสุดคือกำจัดความสับสนครับ สิ่งสำคัญที่สุดที่ต้องแยกแยะให้ได้ระหว่างโครงเรื่องและเรื่องราวในงานวรรณกรรมนะครับ ก็คือโครงเรื่องนั้นหมายถึงสิ่งที่ถูกกำหนดให้เป็นแผนหรือแผนการหรือเรื่องราวหลักของงานวรรณกรรมนะครับ หรืองานมหรสพหรืองานละครต่างๆ keyword นะครับคือแผนหรือแผนการหรือกำหนดการนะครับ ในบริบทของการสร้างงานมหรสพนะครับ โครงเรื่องนะครับจึงถือได้ว่าเป็นลำดับเหตุการณ์ที่จะต้องถูกเปิดเผยตามลำดับเป็นแบบเฉพาะเจาะจงนะครับ การเปิดเผยอย่างเป็นลำดับนี้เองที่จะเป็นการขับเคลื่อนการเล่าเรื่องให้ได้เคลื่อนตัวไปข้างหน้า ในทางกลับกันนะครับ เรื่องราวก็คือองค์ประกอบทั้งหมดที่มีครับ ที่ถูกมองเป็นภาพรวม โดยเน้นเอามุมมองของบุคคลในจินตนาการ หรือบุคคลจริง และเหตุการณ์ที่บอกเล่าเรื่องราวเพื่อความบันเทิง พูดง่ายๆก็คือว่าอะไรที่เป็นเรื่องราวเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับลำดับนะครับ สิ่งที่เรื่องราวเน้นย้ำก็คือเรื่องของการสำแดงนะครับ เรื่องของการสำแดงองค์ประกอบนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ในเรื่องนี้ประกอบไปด้วยกลุ่มวัยรุ่น นะครับ คุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่านะครับ ทั้งหมดกำลังจะเดินทางไปที่ไหน ไปทำอะไรนะครับ เพื่ออะไรแบบนี้ โดยที่จะเห็นว่าองค์ประกอบเหล่านี้นะครับ ไม่ได้ถูกจัดการนะครับ แล้วก็ไม่ได้ถูกเปิดเผยเป็นลำดับเป็นขั้นเป็นตอนตามไทม์ไลน์นะครับ อยากให้ทุกๆท่านเนี่ยเน้นความสำคัญอย่างหนึ่งครับ ก็คือคำสองคำนี้ดูเหมือนว่าจะแทนกันได้นะครับในบางโอกาส แต่ความจริงแล้วนะครับ มันถูกใช้เพื่อนำเสนอถึง2นัยยะที่มันแตกต่างกันนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ เรื่องราวนะครับ เราจะบอกถึงจำนวนชิ้นส่วนที่มีนะครับ ส่วนโครงเรื่องนะครับ เราจะบอกถึงลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ คนละเรื่องกันนะครับ แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสหรอกครับ ก็สามารถที่จะใช้แทนกันได้นะครับ ตาม ความสบายใจเลยนะครับผม เพื่อที่เราจะได้สามารถเจาะลึกลงรายละเอียดนะครับ ในเรื่องของสิ่งที่เรียกว่าโครงเรื่องได้นะครับ เรามาดูสิ่งที่เรียกว่าพื้นฐานของโครงสร้างกันก่อน โครงสร้างของโครงเรื่องทำหน้าที่เป็นเหมือนพิมพ์เขียวครับสำหรับผู้สร้างงานศิลป์ โดยมันจะทำหน้าที่เป็นแนวทางในการสร้างนะครับ และการนำเสนอภาพจากฉากหนึ่งไปยังอีกฉากหนึ่ง อีกคำหนึ่งที่กล่าวง่ายๆก็คือจาก motif หนึ่งไปยังอีก motif หนึ่งนะครับผม การที่เราจะสามารถจัดการกับโครงเรื่องได้นะครับ สิ่งสำคัญก็คือเราจะต้องมีความสามารถในการจัดการกับโครงเรื่องให้ได้ครับ ถ้าเรามีโครงเรื่องแล้วโครงเรื่องนั้นมันเป็นโครงเรื่องที่จัดการไม่ได้ ไม่สามารถควบคุมลำดับเหตุการณ์ได้นะครับ หรือเราไม่รู้ว่า dynamic หรือว่า motif ต่างๆนั้นนะครับ มันมีความเปลี่ยนแปลงอย่างไร อันนี้นะครับก็จะทำให้เกิดความยุ่งยากละในการจัดการโครงเรื่องนะครับการจัดการโครงเรื่องเนี่ยมัน จึงได้บอกว่าเป็นเรื่องที่มันสำคัญมากๆครับมันแทบจะไม่มีข้อยกเว้นเลยนะครับกล่าวง่ายๆอีกอย่างนึงก็คือว่าแม้ว่าภาพยนตร์นะครับบทประพันธ์นะครับบทเพลงการแสดงหรือ whatever ที่เป็นงาน creative ต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแนวกระแสหลักนะครับหรือว่าแนวกระแสทดลองนะครับหรือว่าเป็นแนวแหวกแนวแฟนตาซีอะไรก็แล้วแต่ นะครับทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแนวไหนก็ตามนะครับทุกอย่างที่กล่าวมานะครับจะต้องใช้ความพยายามเพื่อที่จะตีกรอบให้โครงเรื่องได้ดำเนินไปในแนวทางที่เป็นที่ ยอมรับครับ ประเภทของโครงสร้างที่เป็น ที่ยอมรับนะครับขออนุญาตเน้นโค้ดนะครับเป็นที่ยอมรับนั่นคือคำสำคัญนะฮะ เสริมครับคือในความเป็นจริงคือคุณจะทำเรื่องที่ไม่เป็นที่ยอมรับก็ได้ครับปัญหาก็คือมันจะมีคนฟังคุณไหมอันนั้นมันอีกเรื่องหนึ่งแต่กรณีนี้นะครับการที่เราจะทำให้โครงเรื่องเนี่ยมันเป็นที่ยอมรับเนี่ยมันก็มีอยู่ไม่กี่แบบนะครับ โดยโครงเรื่องหลักๆนะครับคร่าวๆนะครับที่ผมจะยกมาวันนี้ก็จะมีให้ฟังด้วยกัน3ประเภทด้วยกันนะครับดังต่อไปนี้1นะครับเป็นโครงเรื่องที่เรียกว่าการแบ่งแบบ3นะครับหรือเราเรียกว่าโครงเรื่องแบบ3องค์นะฮะโครงเรื่องแบบ3องค์นั้นนะครับเป็นหนึ่งในโครงสร้างโครงเรื่องที่เก่าแก่นะครับแล้วก็เป็นพื้นฐานที่สุดละนะครับ โครงสร้าง แบบ3องค์นี้ทำหน้าที่เป็นรากฐานสำคัญของการเล่าเรื่องในรูปแบบต่างๆนะครับประกอบไปด้วยองค์ประกอบสำคัญนะครับหรือ3ห่วงเวลาสำคัญนั่นแหละนะครับ3ส่วนอันได้แก่ 1. First Act หรือองค์แรกช่วงนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับการอธิบายโดยแนะนำให้ผู้ชมเนี่ยได้รู้จักกับองค์ประกอบที่สำคัญของเรื่องราวครับ นะฮะจะเห็นว่าเรากำลังจะพูดถึงองค์ประกอบที่สำคัญของเรื่องราวแล้วนะไม่ใช่โครงเรื่องนะครับในองค์แรกรวมถึงตัวละครต่างๆที่มีฉากแล้วก็เขาเรียกว่า conflict นะครับหรือความท้าทาย challenge นะครับที่มีในเรื่องนั้นองค์ที่2หรือ second act ในที่นี้นะครับมันก็จะมาถึงส่วนที่เราจะเปิดเผยส่วนต่อไปของเรื่องนะครับก็คือความขัดแย้งนะครับที่ได้รับการกำหนดหรือถูกกำหนดให้ได้มาเผชิญหน้ากันโดยเดิมพันจะทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆครับซึ่งสิ่งนี้เองนะครับที่จะทำให้ผู้ชมนั้นมีส่วนร่วมส่วนองค์ที่3นะครับก็จะเป็นส่วนที่เรียกว่าจุดพีคละจุดไคลแม็กซ์เนี่ยจะเกิดขึ้นในระยะนี้นะครับซึ่งเป็นช่วงที่ปัญหาทั้งหมดเนี่ยก็จะเขาเรียกว่านำไปสู่บทสรุปของการเผชิญหน้าของปัญหากันนะครับเราก็จะเรียกมันว่า resolution เนาะหรือการคลี่คลายปัญหาหรือว่าปัญหานั้นมันจบไปยังไงนะครับมันอาจจะไม่ใช่ happy ending ได้นะครับมันอาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องของความลงตัวนะครับ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลมันนำไปสู่การคลี่คลายพูดง่ายๆอย่างนั้นนะครับ แล้วเรื่องราวทั้งหมดนะครับก็จะจบลงในองค์ที่ 3 นี้ ในตอนท้ายนะครับมันก็มักจะตามมาด้วยการไตร่ตรอง การเข้าใจ แล้วก็ความซาบซึ้งนะครับหรือว่าการเรียนรู้นะครับถึง เหตุและผล ทั้งหมดที่เกิดขึ้น นั่นก็คือโครงสร้างแบบ 3 องค์นะครับ ซึ่งเป็นแบบแบ่ง 3 นั่นแหละเบสิกมากๆ ทีนี้เรามาดูแบบที่ 2 กันครับ ก็คือการแบ่งแบบ 5 อันนี้เราก็จะเรียกแบบนี้ว่าพีระมิด 5 ขั้นของเฟรแท็กนะครับหรือ Freytag's Pyramid นะครับโครงสร้างของเรื่องที่รู้จักกันดีนะครับในแบบนี้ก็คือ อย่างที่กล่าวไปครับพีระมิด 5 ขั้นของเฟรแท็กโดยหลักพีระมิด 5 ขั้นนี้มาจากทฤษฎีการเล่าเรื่องนะครับของชาวกรีกโบราณนะครับประกอบไปด้วยส่วนสำคัญดังนี้นะครับ 1. Exposition ส่วนนี้นะครับจะเป็นการแนะนำตัวละครเอกนะครับผู้เป็นศัตรูนะครับและประเด็นหลักของเรื่อง มันมีจุดที่น่าสนใจอย่างหนึ่งคือเวลาเราพูดถึง นวนิยายกรีกนะครับด้วยความที่มันเป็น mythical แบบนี้นะครับมันก็มักจะเล่าเรื่องของพระเอกที่ชัดเจนนะครับศัตรูที่ชัดเจน มันจะไม่ค่อยมีเขาเรียกว่าพระเอกที่คลุมเครือหรือเป็นลักษณะของเขาเรียกว่า anti hero นะครับ หรือว่าตัวพระเอกที่ไม่ชัดเจนนะครับก็จะเป็นฮีโร่ฮีโร่เลยนะฮะอย่างเช่นแบบเทพเจ้าธอร์อะไรเงี้ยครับก็ถูกพระเอกไปเลย หรืออย่างกัปตันอเมริกาอย่างเงี้ยครับก็จะพระเอกไปเลยนะครับแต่จะไม่ค่อยมีแบบโทนี่สตาร์กนะครับที่เป็นแบบ anti hero หน่อยๆอะไรเงี้ยครับก็จะยังไม่ค่อยมีเอาเป็นว่า exposition เนี่ยก็จะคล้ายๆกับการแนะนำนะครับตัวละครเอกแล้วก็ประเด็นหลักของเรื่องว่าตัวละครตัวนี้เขามาทำอะไรแล้วศัตรูของเขาเนี่ยมันมาทำอะไร แล้วมันน่าจะเกิดอะไรขึ้น อันที่2ครับ rising action นะครับก็คือส่วนที่มันเริ่มเกิดความขัดแย้งขึ้นครับ ก็คือตัวละครเอกก็ออกเดินทางนะครับเผชิญกับความท้าทายและอุปสรรคต่างๆ ตลอดเส้นทางครับ นะครับตัวนี้ก็คือเรียกว่า rising action นะครับส่วนที่ 3 ครับ เราจะเรียกมันว่า climax หรือเรื่องราวเนี่ยก็จะดำเนินการมาถึงจุดที่เรียกว่าจุดสุดยอดนะครับ เมื่อตัวพระเอกเนี่ยได้เผชิญหน้ากับศัตรูตัวฉกาจหรือความขัดแย้ง โดยการขัดแย้งกันเนี่ยก็ต้องเกิดการต่อสู้ครับ และสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือการต่อสู้ที่ต้องถึงขั้นที่เรียกว่าแตกหักหรือสิ่งที่เรียกว่า resolution นะครับระยะที่ 4 นะครับ เราเรียกว่า falling action ครับ ระยะนี้จะเป็นการแก้ไขการกระทำของตัวละครที่เหลืออยู่ทั้งหมด falling action นะครับ ระยะนี้นะครับจะเป็นการ reverse action นะครับ หรือการย้อนความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับ คืนความสดใสให้กลับคืนมา เอา เอาของที่ถูกขโมยไปกลับคืนที่เอาความทุกข์นะครับที่มีให้ได้กลายเป็นความสุขอะไรเงี้ยครับคือเอาของที่ถูกเคลื่อนย้ายออกไปให้กลับเข้าไปอยู่ที่เดิมครับ ส่วนสุดท้ายนะครับเราเรียกว่าไดโนมานมันคืออะไร เล่าให้ฟังอย่างนี้นิดหนึ่งก่อนว่าเนื่องจากว่า โครงสร้างของนวนิยายกรีกต่างๆเนี่ยมันเน้นเรื่องของการสอนใจครับดังนั้นเนี่ยไอ้ไดโนมานเนี่ยมันก็คือการยกบทสรุปของคำสอนน่ะเรื่องของการสรุปนะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นมันได้ให้คำสอนอะไรนะครับคล้ายๆนิทานอีสปนะครับในตอนท้ายนะครับเราก็จะได้รู้ว่าเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะการทำอย่างนี้มันไม่ดีอย่างนั้นนะในส่วนนี้นะครับความขัดแย้งของเรื่องราวนะครับก็ได้สิ้นสุดลงไปแล้วนะครับแล้วก็ผู้ชมเนี่ยก็จะได้รับข้อมูลเชิงลึกนะครับแล้วก็รวมไปถึงนะครับเกี่ยวกับอนาคตของตัวละครซึ่งเราจะเห็นได้ว่าการเล่าเรื่องแบบพีระมิด5ขั้นของเฟรแท็กเนี่ยมันถูกสร้างมาเพื่อการบันเทิงใช่นะครับแต่ว่าในเชิงลึกแล้วเนี่ยมันก็ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นเครื่องมือเพื่อสอนให้คนเป็นคนที่ดีขึ้นด้วยนะครับในคราวเดียวกัน และอันสุดท้ายครับแบบที่3ของตัวอย่างที่ยกมาในวันนี้นะครับก็คือการแบ่งแบบ12ครับเราเรียกว่า monomyth นะครับ mono แปลว่าเส้นทางเดียว myth แปลว่าเรื่องราวนะครับคือจริงๆแล้วมันแทบจะเป็นเส้นทางเดียวเลยครับของการเล่าเรื่องนะครับ เรามีคำพูดอีกคำหนึ่งที่ไปเรียก monomyth นะครับก็คือวงเวียนการเดินทางของฮีโร่ครับเรามาดูกันว่าไอ้แบบที่3เนี่ยแบ่ง12เนี่ยมันแบ่งยังไงบ้างในการแบ่งแบบ12เนี่ยนะครับขออนุญาตเล่าอย่างนี้ครับในขณะที่เราเจาะลึกลงไปในโครงสร้างของเรื่องราวสำหรับงานประพันธ์นะครับเราก็ได้มาเห็น monomyth และการเดินทางของฮีโร่ โดย monomyth เนี่ยครับจะเป็นการนำเสนอมุมมองที่ละเอียดยิ่งขึ้นนะครับเกี่ยวกับการสร้างเรื่องราวโดยส่วนประกอบของ monomyth นะครับจะประกอบไปด้วย3ส่วนหลักซึ่ง3ส่วนหลักนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะบอกถึงส่วนย่อยๆต่อไปด้วยนะครับ3ส่วนหลักก็ได้แก่1นะครับคือ the departure นะครับก็คือช่วงนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางของตัวเอกครับส่วนที่2เนี่ยเราเรียกว่า the initiate นะครับก็คือตัวเอกเนี่ยผ่านการทดลองครับเติบโตแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงครับ ส่วนที่3นะครับเราจะเรียกว่า the return นะครับผมฮีโร่นะครับของเราเนี่ยหลังจากออกไปเติบโตเรียบร้อยเปลี่ยนแปลงเรียบร้อยนะครับก็จะกลับมาสู่โลกธรรมดาอีกครั้งหนึ่งนะครับที่โลกนี้มันเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลนะครับเนื่องจากประสบการณ์หรือว่าสิ่งที่พวกเขาได้ทำมาโอเครายละเอียดของแต่ละส่วนย่อยๆนะครับเป็นอย่างนี้ส่วนแรกก่อนนะครับ departure นะครับก็จะมีด้วยกัน5ขั้นด้วยกันนะครับ1นะครับเราจะเรียกว่า the ordinary world นะครับก็คือมันจะต้องเป็นการแสดงให้เห็นถึงว่าสภาพแวดล้อมความเป็นอยู่อย่างไรเริ่มแรกเนี่ยนะครับฮีโร่มีความเป็นอยู่อย่างอัตภาพอย่างไร ส่วนต่อมาครับ The Call to Adventure ก็คือตัวเร่งครับที่ขับเคลื่อนการเดินทางของฮีโร่ ส่วนที่3นะครับก็คือ refusal to call นะครับหรือเราเรียกว่าความลังเล หรือความไม่เต็มใจของฮีโร่ในการเดินทางครับ คือเหมือนกับไม่อยากไปอ่ะ ส่วนที่ 4 ครับ เราจะเรียกว่า meet the mentor นะครับผม ก็คือการได้พบกับผู้ที่มีสติปัญญาครับ หรือผู้ที่ให้ความรู้นะครับ หรือว่าผู้นำทางที่ให้คำแนะนำนะครับว่าการเดินทางนั้นมันจะเป็นไปได้ มันจะต้องมีคอนเซปต์อย่างไรบ้าง แล้วก็มาถึงส่วนที่ 5 ครับ crossing the threshold to the special world ส่วนที่ 5 นี้นะครับ หมายถึงว่าฮีโร่ของเราเนี่ยเมื่อ ได้รู้แนวทางแล้วนะครับ เขาเริ่มตัดสินใจครับ เพื่อเข้าสู่อาณาจักรใหม่ที่เขาไม่คุ้นเคย ถ้าเทียบกับ Lord of the Ring จำได้ไหมครับ ตอนที่ Frodo พูดกับแซมไวท์นะครับว่าจุดนี้แหละคือจุดที่ไกลที่สุด เท่าที่เขาเคยย่างเท้าออกมาจากหมู่บ้านของเขา จุดนี้เองนะครับที่เขาเรียกว่า crossing the threshold นะครับผม มันก็จะมาถึงส่วนที่ 2 นะครับ ซึ่งก็จะมาเข้าสู่เรื่องของการ initiation นะครับ ว่าตัวเอกของเรานั้นพอเริ่มก้าวออกจาก comfort zone นั้นนะครับก็จะไปเจออะไรบ้างและอย่างไรบ้างนะครับ ในส่วนที่ 2 นี้ผมเรียกว่า section ละกัน ใน section ที่ 2 นี้นะครับ ก็จะแบ่งเป็น 4 ขั้นนะครับ 4 movement ด้วยกัน มา ดู movement แรกนะครับ เราจะเรียกว่า thesis allies and enemies นะครับ ก็คือตัวละครของเราจะเริ่มรู้แล้วว่าใครคือเพื่อน นะครับ และเขาไม่เก่งตรงไหน นะครับ รวมถึงศัตรูของเขาที่แท้นั้นคือใคร movement ที่ 2 ต่อมาใน section นี้นะครับ เราก็จะเรียกว่า approach to the innermost cave นะครับ หรือฮีโร่ของเรานี้เคลื่อนที่ขยายความสามารถยกพวกก็ได้ มาอยู่ใกล้กับจุดที่มันขัดแย้งนะครับ หรือสิ่งที่เป็นแบบเขาเรียกว่าศัตรูของเขานะครับ อันนี้เขาเรียกว่า approach to the inmost cave นะครับ ก็คงคล้ายๆกับต่อสู้กับ minion นะฮะ ก็คือสู้กับลูกสมุนต่างๆอย่างนั้นก่อนจะไปเจอบอสนะครับในส่วนต่อไป section ที่ 3 นี้เราก็จะเรียกว่า the ordeal นะครับ หรือการเผชิญหน้ากับ ศัตรูหรือว่าคู่ขัดแย้งของเขานะครับ ถ้าภาษาวัยรุ่นนะครับ เราเรียกว่าเจอบอสเจอบอสนะครับผมตีบอสกันนะครับ ก็จะไปเจอกับหัวหน้าใหญ่ละนะฮะ หลังจาก section ที่ 3 นะครับ ก็จะมาเจอ section สุดท้ายนะครับ ก็เราก็จะเรียกว่า the rewards ครับผมก็คือฮีโร่นั้นเมื่อต่อสู้แล้วเนี่ยผลเป็นอย่างไรนะครับ ก็จะต้องได้รับกับรางวัลนะครับ หรือว่าสิ่งที่เขาจะได้รับจากการตอบแทนจากค่าเดินทางของเขานะครับ เป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ และในส่วนที่เรียกว่า initiation นะครับ ก็จะจบลงครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนสุดท้ายกันนะครับ ก็คือส่วนที่เรียกว่า return นะฮะ ส่วนที่เรียกว่า return เนี่ยนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย3 section ย่อยๆนะครับ1นะครับก็คือ the road back ก็คือการเดินทางของฮีโร่นะครับสู่โลกธรรมดาเราก็จะเห็นว่าเขาหลั่นล้ากลับมายังไง โอ้ชัยชนะแล้วมียังไงบ้างนะครับ2นะครับก็คือ the resurrection นะครับก็คือเรื่องของการทดสอบเขาเรียกว่าเราได้ item มาแล้วใช่ไหม item ตัวนี้มันก็ควรจะเอาไปใช้ ในการฟื้นคืนสภาพต่างๆได้นะครับ มันเหมือนกับเป็นการเอาของที่ได้มามาลองของอีกทีหนึ่งครับว่าเฮ้ยมัน work พอมัน work ปุ๊บทุกคนก็จะเป็นยังไงครับ ปลาบปลื้มใช่ไหมครับ ดีใจน้ำตาไหลอะไรอย่างเงี้ยครับตัวนี้เขาเรียกว่า the resurrection นะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับก็คือ return with the elixir นะครับก็คือฮีโร่ของเราเนี่ยก็จะกลับมานะครับพร้อมกับภูมิปัญญาหรือ wisdom ละที่เขาเรียนรู้จากการเดินทางของเขาว่าโอเค สรุปเรื่องราวการเดินทางทั้งหมดนั้นเนี่ย มันมีสาระสำคัญของการเดินทางอะไรบ้างนะครับแล้วเขาเติบโตไปเป็นยังไงบ้าง พอจบ part นี้มันก็ถือว่าเป็นการจบครบเรื่องบริบูรณ์ จะเห็นได้ว่า โลกที่พระเอกเคยเดินทางออกไปตอนแรกอะครับ มันก็จะได้ถูก ปรับเปลี่ยนยกระดับไป ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่พูดมันก็จะกลับมาสู่โลกแรกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในกรณีถ้าหนังเนี่ยมันมีภาค 2 ก็สามารถที่จะวนเวียน โดยการกลับมาใช้วงเวียนเดิมได้อีกนะครับ ภาค 3 ภาค 4 ภาค 5 ก็จะวนอยู่อย่างเงี้ยครับผมมันก็ไปเรื่อยๆได้นะครับ อันนี้แบบนี้เราเรียกว่าวงเวียนการเดินทางของฮีโร่นะครับหรือ monomyth สำหรับ monomyth นะครับภาพยนตร์ที่เอามาใช้แบบชัดเจนนะครับ ก็คือเรื่อง The Lord of the Ring นะฮะลองไปดูดูครับ ทั้ง 3 ภาคเลยนะครับ ก็จะมาเป็นแบบเดียวกันเนี่ยก็คือการใช้ monomyth นะครับหรือว่า เป็นการใช้แบบที่เขาเรียกว่าเป็น academic part เลยนั่นแหละ ก็คือแบบ by the book เป๊ะนะครับ ถ้าเป็นเพลงก็ classical ตามสกอร์เลยนะครับ ก็ เขียนมาเป๊ะๆเลยแบบนั้นนะฮะ สรุปให้ฟังครับก็คือ Monomyth เนี่ยมันจะไม่ใช่การเล่าเรื่องแบบเป็นเชิงเส้นตรงนะครับ เหมือนกับไอการแบ่ง 3 หรือแบ่ง 5 ที่กล่าวมานะครับ แต่การเล่าเรื่องแบบ monomyth เนี่ยก็จะเป็นการเล่าเรื่องที่เป็นวงเวียนวงกลมนะครับ ที่ครอบคลุมนะครับ แล้วก็นำผู้ชมกลับมาสู่ จุดเริ่มต้นของเรื่องราวนะครับเขาเรียกว่า the end is the beginning นะครับ ก็คือจุดจบอยู่ที่จุดเริ่มต้นนั่นเอง โดยเน้นอะไรบ้างนะครับ สิ่งสำคัญของไอ้ monomyth นี้ก็คือเน้นเรื่องของวัฏจักรนะครับ ความกล้าหาญและความเปลี่ยนแปลงครับ ก็จะเป็นเรื่องพวกนี้ สรุปให้ฟังอย่างนี้นะครับเรื่องราวที่เรามาทั้งหมดก็คือโครงเรื่องที่ดีนะครับจะเป็นส่วนหนึ่งในการการันตีเลยนะครับว่าสคริปต์ ภาพและการตัดต่อขั้นสุดท้ายต่างๆเนี่ยนะครับจะรวมกันได้มาเป็นประสบการณ์ของภาพยนตร์หรือว่างานประพันธ์ต่างๆเนี่ยที่มีความ แน่นนะครับแล้วก็น่าจดจำนะครับมันมีความจำเป็นที่คนจะต้องฝึกอยู่เสมอนะครับเพื่อให้การเล่าเรื่องนั้น มีสัดมีส่วน นะครับมีการเปิดเผยเรื่องราวที่ชัดเจนนะครับ น่าฟังนะครับเข้าใจได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ เป็นที่ยอมรับครับย้ำอีกครั้งหนึ่ง สำหรับบทความในวันนี้ก็สิ้นสุดลงเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าเรื่อง Plot and Story ที่ผมเอามาเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับก็น่าจะมีประโยชน์กับพี่ๆน้องๆนะครับแล้วก็ผู้ที่ทำงานศิลปะหลายๆท่านนะครับวันนี้ The UW Cast นะครับขอตัวลาไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่ครับในโอกาสต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับสวัสดีครับ